รีวิวเครื่องเล่นวิทยุหูหิ้วนะครับ แล้วก็เป็นแบบพกพานะครับ ใช้ไฟได้ ใช้ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์บ้านเราเลยนะครับ มีสายไฟแถมให้นะครับ สีตรงรุ่นนะครับ แล้วก็ใช้ถ่านได้นะฮะ ใช้ถ่านเบอร์ สอง เอ นะครับ ถ่าน สอง เอ บ้านเราถ่านนาฬิกา สี่ก้อนนะครับ ใช้งานได้เต็มระบบเลยทุกอย่างเต็มระบบล้างถ่านสะอาดเอี่ยมนะครับ ตัวนี้เสียบไฟตรงบ้านเราได้ด้วยนะครับ ใช้ไฟได้ใช้ถ่านได้พกพาสะดวกนะครับ ไปทุ่งไปนาสะดวกเสียงดีมากนะครับ ตัวนี้มีหูฟังให้นะครับ <coughs> หูฟังเสียบปกตินะครับ เป็นยี่ห้อ Panasonic นะครับ โมเดล อาร์ เอฟ สองพันสี่ นะครับ เริ่มต้นนะครับ เดี๋ยวผม test โดยการเสียบปลั๊กไฟนะครับ เสียบไฟตรงบ้านเราได้เลยนะครับ ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์บ้านเรานะครับ ตรงนี้คือปิดเครื่องนะครับ ตรงนี้เปิด มันจะมีตรงนี้นะครับ
ช่วยลดอาการปวดข้อได้ดีที่สำคัญครับ
อันนี้เอฟเอ็ม อันนี้ เอฟ เอ็มนะครับ
ดูแลผิวพรรณของคุณไปด้วยเลย
ขวาสุดคือ เอ เอ็ม นะครับ ตัวนี้เป็นตัวเลือกเสียง เสียงกังวานกับเสียงโมโนนะครับ อันนี้ เอ เอ็ม นะ
นี่แหละเป็นสิ่งสำคัญที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น
เวลาเจอคลื่นจะมีไฟสถานะติดนะครับ
สิบเอ็ดองศาเซลเซียส
รับได้ทุกคลื่นของบ้านเรานะครับถึงหนึ่งร้อยแปดนะครับ
อุณหภูมิสูงสุดสามสิบสามถึงสามสิบหกองศาเซลเซียส
เลื่อนมาที่สองจะเป็น เอฟ เอ็ม นะครับ คลิกมาซ้ายสุดจะปิดนะครับ ปิดนี่จะอยู่ข้างบนอย่างนี้ อันนี้จะเป็น เอฟ เอ็มนะครับ
ก็จะได้เข้ากับเรื่องราวของ
รับ รับ
แล้วมันหลอดเอ่อ
รับได้ทุกคลื่นของบ้านเรานะครับ
แรงเกินกว่า
มีหูฟังนะครับ
น่าจะเกินกว่าควรจะเป็นนะนะ
เนี่ยฮะเวลาปรับเสียงตัวนี้เสียงมันจะ
เกินกว่าเกินกว่าเกินกว่า
drop ลง
นะฮะอันนี้ขอเรียกร้อง
ตัวนี้เสียงจะกังวานกว่านะครับ
นะฮะ
เสียงดีมากนะครับตัวเล็ก
เอ้า ตอนนี้เราต้องไป
ตัวเล็กมากนะครับเทียบกับฝ่ามือนะครับตัวแค่นี้เองนะครับ
เคารพธงชาติแล้วแหละชั่วโมงนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณธีระห้องสำเริงที่ได้มา
พกพาสะดวกนะครับหูหิ้วว่า
ฟังเสียงบ่นของผมหน่อยนะฮะ
พับมาข้างหลังอย่างนี้ได้
ขอบคุณครับ
นะครับ
ขอบคุณมากครับครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มีสายไฟแถมให้ตรงรุ่นนะครับ
News
ทุกข่าวสารสำคัญที่ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยหก วิทยุครอบครัวข่าว
เสียงแน่นมากนะครับ ลำโพงตัวใหญ่นะครับ เสาวิทยุไม่หักไม่งอนะครับ กลางได้
เวลา สิบแปดนาฬิกา
ปิดเครื่องก็ดันมาด้านซ้ายสุดนะครับ มีสายไฟแถมให้แบบดีเลยนะครับ ตรงรุ่นสายไฟยาว สอง เมตรกว่านะครับ โอเคนะครับ ก็จบการรีวิวนะครับ ขอบคุณครับ